สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Lookmoo Studio นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการ ปิดการเล่นวิดีโออัตโนมัติใน แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ คือ ถ้าเราแตะเข้าไปในแอป Facebook นะครับ สมมติเราเปิด เล่น Facebook แล้วเราเลื่อนโพสต์ไป เลื่อนหน้าฟีดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าไปเจอวิดีโอปุ๊บมันจะเล่นเองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ เราไม่อยากให้มันเล่นอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามัน จะเปลืองอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ แต่ถ้าใช้ Wi-Fi ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดการ เล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาในแอป Facebook ของเราเนี่ยนะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามาแตะตรง ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ แตะตรงขีด3ขีดปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ ก็จะโชว์หัวข้อขึ้นมานะครับ แล้วให้เราไปแตะ ตรง การตั้งค่านะครับ อันบนสุดตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป แล้ว ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาหัวข้อ คำว่า สื่อและผู้ติดต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแตะตรง คำว่าวิดีโอและรูปภาพ นะครับ แตะตรงนี้นะครับ จากนั้น ให้เรา มาแตะตรงคำว่าเล่นอัตโนมัติ เมื่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับที่เขาเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราไม่อยากให้ วิดีโอหน้าฟีดของ Facebook เล่นอัตโนมัตินะครับ ก็แตะอันล่างสุดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัตินี่นะครับ เพราะถ้าเราปล่อยให้ เล่นอัตโนมัติ คือถ้าโทรศัพท์ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็จะทำให้อินเทอร์เน็ตของเราหมดไปด้วยนะครับ กับการเล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมก็จะแตะตรงไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติเลยนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ หลังจากนั้นถ้าเรามาเปิดหน้าฟีด ข่าวของเราตรงนี้ก็จะ เวลามีวิดีโออะไรขึ้นมานะครับ มันก็จะไม่เล่นอัตโนมัตินะครับ มันจะเป็นภาพนิ่งๆ นอกจากเราจะกดจะแตะเข้าไปดู นะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน และการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือต่างๆ มาให้ชมกันนะครับ แบบเข้าใจง่ายรวดเร็ว นะครับ ขอบคุณ เพื่อนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ